สวัสดีทุกคนครับ ผมปอนครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Kirby Nightmare 2 part 2 part 2 part 2ไม่ใช่ภาค2 part 2โอเค มาต่อกันเลยครับ มาเล่นกันต่อเลยไป ปั๊บมา พี่แล้วเราเจอบอสตัวแรกไปเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโกเลมต้นไม้ครับมาเรามาดูกันว่า ด่านนี้เจอบอสตัวอะไร ไปดูกันไปลุยกันครับ ผมบอกแล้วครับว่าเนื้อเรื่อง ผมไม่สนเพราะว่าผมแปลอังกฤษไม่เก่ง แล้วก็ คือภาคนี้มันไม่ค่อยมีคุยอยู่แล้วครับ ดูจากเนื้อเรื่องดูจากการเล่นไปก็แล้วกันเนาะ ไป ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ มา ไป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 ค่อยๆไป อ้าว อ๋อเหมือนเข้าไปเอาแค่ ability มั้งอะ จริงๆเกมบอยผมเล่นมาโห ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ แต่ตอนนั้นเขาเรียกว่ายังไม่ได้เล่นหลายเกมครับ แล้วก็ เพิ่งมาเล่นเกมบอยหลายๆเกมเมื่อสักประมาณ น่าจะม.1 ม.2 ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เล่นเล่นเล่นมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เขาเรียกว่า เราไม่ได้เสพเนื้อเรื่องขนาดนั้น เพราะว่าเรา เป็นคนเขาเรียกว่าแปลไม่ออกอะไรอย่างนี้ แต่ก็ พอจะรู้คร่าวๆ แล้วก็รู้ว่าแบบแต่ละเกมมันมีความสนุกอะไรยังไง มันต้องเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาไล่พวกซีรีส์เกมบอยอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมาเล่นให้ครบกันแล้วกันเนาะ โอเค ไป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  ไม่ขอฉันสิ เข้าไปสิ หนึ่งหนึ่งโอ้โห ต่ำกว่าเก่าอีกห่วย มา ผ่านด่านหนึ่งแล้วไปด่านสอง ด่านสองด่านสองด่านสองเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรกด A เพื่ออยู่บนราง อ๋อ ก็คือถ้ามันมีไอจุดตะปุ่มตะป่ำนี้ก็คืออย่ากด A เนาะ โอเค มาลองดูฮะ ก็คือต้องเนี่ยต้องคอยดูปุ่มเนาะเพราะว่า ถ้าไปกด A ตรงที่มันมีปุ่มอ่ะ มันจะเขาเรียกว่ามันจะไม่ซิ่งอ่ะ เห็นแน่แน่แน่เห็นไอตัวเหลืองๆเมื่อกี้ไหม โอ้โห อย่างนี้ที่หนึ่งใสๆ โอ้โห โอ้โห ที่หนึ่งโอ้เอาเกือบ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  มีเขาเรียกว่ามีมาวืดตอนท้ายมีวืดตอนท้าย คีโมไปหน่อย ใช้เวลา23วิเนาะโอเคมาได้อยู่ แต่ก็ยังที่หนึ่งอะครับ มาโอเคไปด่านต่อไปครับ อย่าแหมใช้คุ้มจริงๆเลยไอ้ ability นี้เนี่ย ไป ขึ้นดาวไปครับ โกโก้ไปที่ไหน ไปที่ไหนเอ่ย วิเจอบอสแน่เลยถ้าเกิดมาทรงอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรผมสู้ด้วยนี้ได้วิโหสู้ลำบากว่ะ โหไม่คิดว่าจะเจอตัวนี้ แต่ก็ได้อยู่ฮะขอ วิวล้อมาดิมาดิ ซิ่งหมดอะซิ่งหมดอะชนอะชนหมดอะชนหมดอะ มันทำไมอะ มันทำไมอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างซิ่งอย่างซิ่ง โอ้โห ผ่านอย่างง่ายฮะ ผ่านอย่างง่ายฮะบอกเลยว่าเบเบ เบเบฮะ ด่านนี้ผ่านง่ายมาก วิมีระเบิดอีกแล้ว มาเล่นระเบิดมาเล่นระเบิดกัน มา ไม่เท่าไหร่หรอกก็มาดี อุ้ยไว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  ตีไวตีไว ไอตัวเหลืองตีไวตัวเหลืองตีไว ไม่วืดหรอกไม่มีอ่ะไม่มี โอ้โหเรียบร้อย หายไปหนึ่ง ไม่มีหรอกมาดิมาดิ มาดิไม่มีหรอกตีมาดิ ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีพี่ตีไม่ทันไม่มีครับ มาไอแดง อุ้ย โทษทีครับผมเผลอกดไปกด spacebar ก็คือถ้ากด spacebar ปุ๊บคือมันจะเร่งความเร็วเลยโทษทีฮะโทษทีโทษที แต่ถือว่าเมื่อกี้ผมได้ที่หนึ่งแล้วกันโทษทีฮะโทษทีฮะไปด่านต่อไป <laughs> โทษทีครับโทษที ล้อไม่น่า work แล้วเปลี่ยนเป็นร่มดีกว่า แหมชอบไปพลาดกดเนี่ยแหละ มาดิ แหมแต่ร่มใช้ยากอ่ะ ใช้นี้ก็ได้ อันนู้นมีอะไรอ่ะ ตรงนี้น่าจะมีของเมื่อกี้อุ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ มีอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่มีละ UFO หายากด้วยฮะเป็น ability ที่เขาเรียกว่า มันหายากอ่ะ มันไม่ค่อยเจอในเกมอ่ะภาคเนี้ย อุ๊ยโอ้โห คือผมบอกตรงนะผมเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมไม่ค่อยโดนบอส ตีตายอะไรหรอกเนี่ยจะมาตายโง่ๆแบบ ชนปลาชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วในน้ำแบบ ชนบ่อยมาก โอ้โหต้องใช้ดาบไม่มีดาบ ไม่น่าทิ้งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อย่านะคะอย่านะคะ โอ้โหเจอบอสอีกไม่มี ability มา บอสตัวเมื่อกี้ ผมเรียกว่ามันมีความสำคัญกับ เขาเรียกว่ามันโผล่มาทุกภาคเลยไอตัวเนี้ย อุ้ยโอ้โห เอามันก่อนเอามันก่อน เอามันก่อน ไม่เท่าไหร่หรอกโธ่ เนี่ยเดี๋ยวดูนะผม บางทีผมแม่งมาตายก็โง่อะตายก็โง่ว่าชนปลาชนอะไรอย่างเงี้ย มาผ่านด่าน โอ้โห ไม่เคยเกิน4ขอเกิน4ได้ไหม มาด่าน3ผ่าน ปั๊บด่าน4ด้านบนมี ability เนาะไปเอาตรงไหนกัน เอาเลเซอร์แล้วกันยังไม่เคยใช้ ไป มา อยู่บนเมฆฮะอยู่บนเมฆฮะ หรือเมื่อกี้เลือกเป็นไฟน่าจะดีกว่า เพราะว่าเลเซอร์มันเนี่ย มันตีได้แค่ทางตรงมันนิดเดียวจริงๆอะมันนิดเดียวอะ แบบระยะการโจมตีมันอะไรอย่างเงี้ย คือการโจมตีมันเหมาะกับแบบ เฮ้ยเดี๋ยว คือการโจมเอ้า โถเอ้ย ไม่เป็นไรฮะเอานี้ก็ได้สายฟ้า ได้อยู่ ปาร์คมาเฮ้ยเกือบแล้วเกือบตกสวรรค์ โอ้โห ผมว่านะ ต้องอันนี้ว่ะดีสุด ระยะการโจมตีมันไกลอ่ะ อุ้ย ไป มาดิครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่านี้มันทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ก็คือลั่น แล้วไปทั้งแถบเนี่ยดู นี่ดู ไปแล้วมั้งน่าจะ3ขอเลเซอร์ขอเลเซอร์ นี่เลเซอร์เลเซอร์นี่เห็นไหมเลเซอร์มันจะมีประโยชน์ แค่แบบเนี่ย พื้นที่อย่างนี้จริงๆ พื้นที่เหลือไม่มีประโยชน์ละ คือได้แค่นี้ เปลี่ยน ability เอาเรียบร้อยอ๋อไปไม่เอา ผมไม่เอา แต่ก็ต้องเอาบังคับจริงๆเลย บังคับอย่างแรงไม่เอา ผมว่าผม ต้องชนว่ะ ไม่งั้น เอา ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ขอใหม่ไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้ แล้วแบบไปเสียเลือดฟรีอ่ะ อะโถ อันแน่ อันแน่ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ อย่า ขอหนึ่งทีไป เอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับคุณผู้ชมอีกนิดเดียว ด่านสี่บอสแล้วปะเนี่ยอุ้ยยังไม่บอสเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้อะไรอ่ะ Battle for Maximum Total and Copy Ability อ๋อ ก็คืออุ๊ยอุ๊ยก็คือ อุ๊ยสู้กับบอสอะครับเพื่อเอา ability มา โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มา เปลี่ยนนี้น่าแรงกว่า ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ ไป น่าจะด่านรองบอสมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะด่านรองบอสแล้ว โอ้โห เนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมจะมาแบบ เนี่ย ผมจะมาตายโง่ๆอย่างเงี้ย มีเลือดเอ้ยมีสุดยอด ขอน้ำมันหน่อยจ้าไป มา ชึบชึบเฮ้ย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  นี่ครับไป แงนแงน มาดิครับก็มาดิครับแงนแงนน่ะแงนแงนน่ะ ทำไมอะครับแงนแงนน่ะ โถ่เอ้ยมีแค่นี้เองต้องขึ้นไปด้านบน โอ้งั้นแงนลำบากอีกตรงนี้ ไม่เป็นไรฮะได้อยู่ ได้อยู่ฮะได้อยู่ เอา เฮ้ยเฮ้ยนี่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน อ้าวโหสุดยอด ผมบอกแล้วว่าเนี่ยผมจะต้องมาโอ้โหเอาเข้าไป อ้าว คือเหมือน มาเดินแบบเดี๋ยวก็ตายอ่ะ อะไรอ่ะโธ่ เฮ้ยขอ เลือดเลือดเลือด มา เฮ้ยได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ได้อยู่ครับ มา น่าจะโอ้ยบอลแล้วบอลแล้วบอลแล้ว นี่เดี๋ยวผมตบโชว์แบบไม่มี ability เลย เอาผมตบบอสโชว์เลยมาดูกันว่าผมกับบอสใครจะตบใคร ลงมาลงมาลงมา ขึ้นไม่ได้ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใครตบใครต้องมาดิครับ เอา โดนละหนึ่ง มาดิมาดิลงมาลงมาลงมา โอ้โห เอา มาดิครับมาดิครับน่าจะอีกเขาเรียกว่าอีกสองอุ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเกือบ แพ้ครับเกือบแพ้เกือบแพ้ เกือบแล้วห้าวไงห้าวไง เนี่ยผลของการห้าวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เข้าด่าน3เนาะ อ่ะ โอเคครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับด่าน2เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูกัน part หน้าว่าด่าน3บอสจะเป็นตัวอะไรครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใน part หน้ากับเกม Kirby Nightmare จ้า